สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ basketball nba ครับ วันนี้ครับก็คือมันเป็นเรื่องกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับของทางด้านเกมการแข่งขันนะครับที่ทางด้านของเซลติกนี่ไปเยือนฟีนิกซ์ซันนะครับซึ่งแน่นอนว่าแม้ผลจะจบลงไปที่ทางด้านของเซลติกจะชนะซันไปได้ก็ตามครับแต่มันมีกิมมิคที่ถือว่าน่ารักมากๆแล้วก็น่าสนใจครับเพราะว่าก่อนหน้าจะเกมการแข่งขันนี้นะครับที่นั่งประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่งของทีมฟีนิกซ์ซันเนี่ยนะครับเขาได้มีการเอาเสื้อยืดของโทนสีส้มนะครับแล้วก็มีแบชตรงนี้ติดนะครับว่าซันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปของซุนโกคูตัวเอกดราก้อนบอลนะครับวางไว้ให้กับทุกๆคนเลยครับที่เข้ามาชมในเกมการแข่งขันในวันนี้ครับเพราะว่าเป็นการรำลึกถึงนะครับในเรื่องของการจากไปของอาจารย์โทริยามะอากิระนะครับที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะครับแล้วก็วาดแต่งการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลมังงะยอดฮิตเบอร์หนึ่งของโลกนะครับซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆเนี่ยก็ถือว่าได้เสื้อที่มันเป็น rare item นะครับซึ่งการเสียชีวิตของอาจารย์โทริยามะอากิระนะครับซึ่งเป็นผู้แต่งดราก้อนบอลนะครับได้สร้างความเศร้าเสียใจนะครับให้กับผู้เล่น nba ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีการวางเสื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเขาผู้เล่น nba ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงในเรื่องราวนะครับที่มีความทรงจำต่อดราก้อนบอลนะครับเช่นทางด้านของเลบรอนเจมส์นะครับเลบรอนบอกว่าตัวของเขานี่คือชอบดราก้อนบอลมากนะครับเขาอ่านมาตั้งแต่ตอนเขาเด็กๆแล้วนะครับแล้วจนกระทั่งตอนที่เขามีลูกนะครับเลบรอนก็ยังเอารูปถ่ายของตัวเขานะครับแล้วก็ตัวลูกชายเนี่ยมาเรียงกันก็บอกว่านะครับก็ตัวเขาเป็นโกคูนะครับแล้วก็ลูกก็เป็นโกฮังนะครับอีกคนก็เป็นโกเทนนะครับซึ่งแน่นอนว่าค่อนข้างเอ่อค่อนข้างน่ารักนะครับเลบรอนบอกว่านี่แหละมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตนะครับหรือทางด้านของลูก้าดอนซิสนะครับลูซิสลูก้าดอนซิสนี่คือค่อนข้างบ้ามากๆเลยครับเพราะว่าลูก้าบอกว่าตัวของเขาเนี่ยชอบดราก้อนบอลมากนะครับแล้วถึงขั้นเนี่ยรองเท้าของเขานี่คือเอาไป custom เป็นรูปของซุนโกฮังนะครับซึ่งลูก้าเขาบอกว่าเขาชอบซุนโกฮังเพราะว่าเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามีความนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็แต่นะครับอยากที่จะเก่งกาจนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะโดดเด่นลูก้าบอกว่าเขาชอบตัวละครซุนโกฮังมากนะครับก็เลยเอารูปโกฮังเนี่ยไป paint เป็นรองเท้าด้วยนะครับแต่เขาบอกคนเศร้าที่สุดนะครับก็คือดีอารอนฟ็อกซ์นะครับเพราะดีอารอนฟ็อกซ์นี่หลายคนรู้นะครับว่าชื่นชอบเบจิต้ามากๆนะครับถึงขั้นมีโปสเตอร์เบจิต้ามี figure เบจิต้านะครับหลายต่อหลายอย่างนะครับซึ่งเดีอารอนฟ็อกซ์บอกว่าครั้งนึงเขาเคยคิดจะทำผมเหมือนทางด้านเบจิต้าด้วยและคือเขาเสียใจมากครับที่อาจารย์โทริยามะอากิระเนี่ยได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับแน่นอนว่าก็สร้างความเศร้าโศกเขาแต่คือเขาจะเก็บในเรื่องดราก้อนบอลที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาเสมอนะครับหรืออย่างคนสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านของลารีแมคคาเนนซึ่งลารีแมคคาเนนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่านดราก้อนบอลตั้งแต่ตอนเด็กๆไอ้ประมาณสัก สามสี่ ตอนแรกนี่คือเขาบอกเขาไม่เคยชอบครับแต่ตอนหลังนี่คือเขาชอบโกคูนะครับแล้วตอนพอเขาเล่น nba เนี่ยปัจจุบันนี้คือเขาเปลี่ยนมาชอบเบจิต้าเพราะเขาบอกว่าเบจิต้านี่เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงเขาชอบตรงจุดนั้นแล้วก็อยากจะเก่งอยากจะไล่ตามคนอื่นๆจึงเอาจุดนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคที่ถือว่าน่ารักมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่เอาเสื้อยืดดราก้อนบอลมาแจกในเกมระหว่างฟีนิกซ์ซันกับเซลติกแล้วครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ